สวัสดีค่ะ เรียนรู้วิชาดนตรี-นาฏศิลป์กับครูบิวนะคะ
วันนี้นะคะเรามาเรียนเรื่องของการสื่ออารมณ์ของบทเพลงกันค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปสื่ออารมณ์ของบทเพลงได้นั้น เราจะต้องมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับองค์ประกอบของดนตรีก่อนที่เราเรียนกันไปชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมคะอ่ะทบทวนนิดนึง องค์ประกอบของดนตรีประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ จังหวะ ทำนอง การประสานเสียง แล้วก็รูปแบบของเพลงนั่นเองค่ะ การสื่ออารมณ์ของบทเพลงนะคะ เป็นการถ่ายทอดความรู้สึก อารมณ์ และเนื้อหาของบทเพลงที่ทำให้ผู้ฟังได้รับรู้ถึงความไพเราะของบทเพลงนั้นค่ะ โดยแบ่งออกเป็นสองหัวข้อนะคะ ก็คือจังหวะกับอารมณ์ของบทเพลงค่ะ และทำนองกับอารมณ์ของบทเพลงนะคะ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ จังหวะกับอารมณ์ของบทเพลงค่ะ ซึ่งแต่ละเพลงนะคะก็จะมีจังหวะเป็นตัวกำกับ และมีความแตกต่างกันออกไป โดยนะคะทำให้อารมณ์ของบทเพลงนั้นก็แตกต่างกันออกไปด้วย อย่างเช่น เพลงที่มีจังหวะช้า ก็ทำให้ฟังแล้วรู้สึกเศร้า เพลงที่มีจังหวะเร็ว ก็จะฟังแล้วทำให้รู้สึกสนุกสนาน ยกตัวอย่างเหมือนอย่างเช่น เวลาที่เรารู้สึกเหนื่อย เหงา เศร้า เราก็อยากจะฟังเพลงที่มีจังหวะช้าๆใช่ไหมคะ บิวอารมณ์ตัวเอง ฟังแล้วอยากอยู่คนเดียว อยากผ่อนคลาย แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกมีความสุข อยากสนุกสนาน เราก็เปิดเพลงมันๆเต้นกับเพื่อน เมื่อเราได้ยินเพลงที่มันมีจังหวะที่มีจังหวะเร็ว สนุกสนาน เราก็อยากจะโยกหัวโยกตัวยกไม้ยกมือเพื่อจะเต้น ถูกต้องไหมคะ เป็นเหมือนกันไหมเอ่ย มาในส่วนของหัวข้อที่สองกันบ้างนะคะ ในส่วนของทำนองกับอารมณ์ของบทเพลงนะคะ ในแต่ละเพลงเนี่ยก็จะมีทำนองเสียงต่ำเสียงสูงเสียงแหลมหลากหลายรูปแบบแตกต่างกันออกไปในแต่ละเพลง ฉะนั้นในแต่ละเพลงเมื่อมีทำนองที่ต่างกัน อารมณ์ของเพลงก็เช่นกันค่ะ แตกต่างกันออกไปเหมือนกัน อย่างเช่น เสียงที่เสียงเพลงที่ร้องแล้วดุดัน ก็จะให้ความรู้สึก แข็งแรงใช่ไหมคะ รู้สึกเข้มแข็ง แต่เพลงไหนที่ร้องเบา ก็จะให้ความรู้สึกนุ่มนวล อ่อนโยนประมาณนี้นะคะ เรามาสรุปกันง่ายๆเลยนะคะ ในส่วนของหัวข้อการสื่ออารมณ์ของบทเพลงในวันนี้นะคะ องค์ประกอบหลักๆเลยที่จะเกี่ยวข้องกับการสื่ออารมณ์ของบทเพลงก็คือจังหวะและทำนองนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้เช่นเคยนะคะ ครูก็มีใบงานมาฝากนักเรียนค่ะ แต่ใบงานวันนี้นะคะ จะมีมาให้พร้อมกับเพลงหนึ่งเพลงค่ะ ชื่อเพลงว่านิทานหิ่งห้อยนะคะ แล้วให้นักเรียนฟัง ฟังแล้วเขียนบรรยายความรู้สึกของเพลงนี้ลงไปในใบงานที่ครูได้แนบไว้ให้นะคะ ว่านักเรียนฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้าง อย่าลืมทำใบงานมาส่งครูนะคะ เป็นคะแนนนะคะเด็กๆ ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะ เพียงแค่นักเรียนฟังเพลงแล้วก็สื่ออารมณ์ของบทเพลงมา นักเรียนสามารถวาดภาพระบายสีตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พร้อมแล้วไปฟังเพลงกันค่ะ
ตื่นเช้าพอได้ลืมตามองเห็นคุณยาย มาแกล้งถามว่าจะอะไรสนุกแค่ไหนที่ฝัน ใจเด็กน้อยจึงทบทวนไม่ฝันเห็นอะไรมากมายรีบค้นเร็วไวใต้หมอนเปิดฟ้านั้นดู หิ่งห้อยในกล่องตอนนี้เหมือนนอนตัวหนึ่ง ไม่สวยดังซึ่งตอนอยู่ใต้ต้นลำพูส่องแสง ยายจึงยิ้มและสอนตามจึงมองเห็นความงามที่จริงอย่าขังความจริงไม่เห็นอย่าขังความงาม เด็กน้อยนอนหลับสบายอมยิ้มละไม ใต้หมอนไม่มีกล่องอะไรไม่มีสิ่งใดๆถูกขัง นอนแค่นั้นจึงฝันดีฝันเห็นดวงดาวมากมายฝันเห็นเจ้าชายเจ้าหญิงฝันแสนสวยงาม
โรงเรียนหยุดแต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ เด็กๆอยู่ที่บ้านอย่าลืมดูแลตัวเอง สวมแมสแล้วหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ